สวัสดีครับ วันนี้ตอนเช้านะ ก็จะดู มาชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์กันครับ นี่ด้านหน้า ชมกันก่อน พระที่ผมใช้อยู่นะฮะเนี่ย เป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับพิมพ์เจดีย์ ฮะ นี่ดูด้านหน้าไปก่อนครับ นี่ฮะ นี่หมุนดูก่อนนี่ฮะ นี่ด้านข้างของท่านแถบนี้ พระเจ้าของเดิมเขาใช้กันฮะใช้กันจนสึกเนี่ยฮะ เรียบเลยด้านข้างเนี่ยฮะ เนี่ยนี่ด้านหลังครับนี่ฮะด้านหลัง พระเขาใช้กันมากนะฮะเนื้อหนึก นุ่มแล้วก็จะมีรอยเป็นจ้ำๆนะฮะแล้วมีเนื้อเน่านะฮะ ครับ นี่ฮะดูอีกแถบนะฮะ ครับผม นี่ด้านบนครับผม มาดูด้านล่างครับนี่ฮะด้านล่างของท่าน นี่ฮะจะมีรอยเนื้อเน่านะ ครับ ดูขยายครับ ลงลึกครับ ท่านดูฮะ ความเก่าเนี่ย อันดับแรกดูก่อนคือเส้นซุ้ม เดี๋ยว นั่นฮะเส้นซุ้มจะหดตัวเลย ม้วนตัว ครับดูนะฮะเอวตัวม้วนตัวเลยครับเส้นซุ้ม ครับ เนี่ยนะฮะ นี่คือความเก่า ดูครับดูครับนี่ฮะ ความแห้งฮะความแห้งของพระ ครับ ดูความแห้งขององค์ท่านนะองค์ท่านเนี่ย นี่ดูกันให้ทั่วให้รอบนะ พระองค์นี้มวลสารครบครับแล้วก็จะมีฝ้าขาวนะฮะ เป็นฝ้านั่นนะ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังต้องมีฮะ ส่วนมวลสารก็จะมีเม็ดแดง ที่เป็น <coughs> พระสมกอหรือเป็นดินของ พระสมกอของกำแพงเพชร เม็ดดำที่เป็นผงถ่านนะฮะที่มีอยู่ เม็ดขาวที่เป็นผงพุทธคุณนะฮะเราจะนั่นนะฮะเราจะเห็นอยู่ทั่วไป ที่เป็นผงพุทธคุณของสมเด็จท่านนะฮะ แล้วก็หินสีเทาฮะต้องมีหินสีเทา ครับ แล้วก็มวลสารอื่นๆที่เป็นพวกเกสรดอกไม้อะไรต่างๆท่านก็จะเอาใส่ลงมา ครับ นี่ฮะด้านข้างก็จะเรียบ ครับนี่ฮะด้านข้างท่านจะเรียบ เนื่องจากการใช้ แล้วก็นั่นนะ เรียกข้างตันนะฮะนั่นฮะจะมีผง มีมวลสารที่นั่นนะฮะชัดเจน นี่ด้านหลังครับด้านหลัง นี่ฮะด้านหลังดูฮะ รอยหนึก รอยเหนอะ จะเห็นเนี่ยรอยเน่าเนี่ยฮะ จะเห็นชัดมากครับแล้วจะมีมวลสารครบ พระองค์นี้หนึกนุ่มนวลตาครับ แต่มีความแห้งมีความแกร่ง นี่ฮะ นี่ด้านหลัง หนึกนุ่มนวลตามีความแห้งความแกร่งนี่นะฮะมีรอยเน่าเนี่ยรอยเหนอะรอยเน่า จะเห็นชัดเจนเนี่ยจะมีคราบ นะฮะ ชมกันได้ฮะ ชมแล้วก็วิเคราะห์กันเอาดูกันเอาจากตรงนี้ฮะ ว่าเป็นอย่างไร นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะนี่ดูด้านหลังก่อน นี่ด้านบนนะฮะเดี๋ยวดูด้านบนนี่ฮะ ด้านบนท่าน เดี๋ยวมาค่อยชัด โอเค นี่ฮะด้านบนท่าน ไม่ค่อยชัด นี่ฮะด้านบน เนี่ยฮะ มุมท่านทั้งสี่มุมจะออกมนนะฮะเพราะพระเก่าใช้กันมา นาน นี่ครับนี่ด้านล่าง นี่ด้านล่างครับ นี่ดูด้านล่างฮะดูชั้นด้านล่างใช่ไหม มันจะมีรอยท่าน จะมีรอยเหนอะฮะ รอยเหนอะ แล้วก็จะมีรอยเน่า เนี่ยฮะ โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ